สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เส้นทางและจุดเสี่ยงบริษัทเมอรีแฟร์กันนะครับ บริษัทเมอรีแฟร์จะตั้งอยู่ในซอยวัดศรีวารีน้อย เลี้ยวเข้าซอยไปประมาณ 10 กิโลเมตร ขณะเลี้ยวเข้าซอยเป็นจุดเสี่ยงที่อันตรายอีกหนึ่งจุดนะครับ พอเข้ามาในถนนวัดศรีวารีน้อย ก็จะผ่านเขตชุมชน จุดนี้เป็นจุดที่รถจอดไหลทางจำนวนมากนะครับ จะผ่าน King Power ทางด้านซ้ายมือ และโค้งอันตรายก่อนเข้าวัดศรีวารีน้อย ผ่านวัดมา 3 กิโลจะข้ามสะพานเตรียมตัวชิดซ้ายเลี้ยวเข้าซอย บริษัทเมอรีแฟร์จะอยู่ซอยเดียวกับบริษัทเชื้อเพลิงสุวรรณภูมิ เป็นคลังน้ำมันของสนามบินสุวรรณภูมินะครับ ขณะเลี้ยวเข้ามาตีวงเผื่อ ชิดขวาเพื่อเลี้ยวซ้ายเข้าซอยอีกหนึ่งครั้ง ถนนในซอยมีความกว้าง 10 เมตร ขณะเลี้ยวเข้าซอยถ้าไม่แน่ใจให้ลงมาดูพื้นที่ก่อนเลี้ยวเข้าซอยนะครับ เมื่อไม่แน่ใจให้ลงมาดูทางด้านซ้ายและด้านขวาเพื่อความปลอดภัยนะครับ เมื่อเข้าซอยมาประมาณ 100 เมตร จะเจอ อยู่ทางด้านขวามือ กำแพงสีเขียว ติดต่อรปภ.ยื่นใบงาน แล้วก็ถอยเข้าคลังสินค้าเพื่อโหลดสินค้าครับ ขณะ ถอยเข้าโหลดสินค้า เน้นย้ำให้มาลงมาดูพื้นที่ เมื่อไม่แน่ใจทุกครั้งนะครับ ประตูทางเข้าบริษัท มีความกว้าง 10 เมตร จุดนี้จะมีรปภ.ช่วยโบก แนะนำให้ตั้งลำ ถอย ตรง เข้าไปในคลังสินค้านะครับ ขณะถอยหลัง ให้ใช้ หลักการถอยหลังอย่างปลอดภัย เปิดสัญญาณไฟ บีบแตรก่อนถอยทุกครั้งนะครับ เมื่อถึงจุดลงสินค้า ดับเครื่องลงมาหนุนหมอนรองล้อให้เรียบร้อย เปิดตู้ พร้อมที่จะโหลดสินค้าครับ การโหลดสินค้าจะโหลดสินค้าผ่านโฟล์คลิฟต์ ยกสินค้าขึ้นไปบนรถครับ ด้วยความห่วงใยทีมงานเซฟตี้ลาดกระบัง ขอให้ทุกท่านเดินทางปลอดภัยนะครับ